สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเที่ยวหัวหินนะคะ ไปช่วงนี้ก็คือรถติดมาก เพราะว่าเราไปช่วง long weekend นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะแวะทานอาหารที่ร้าน Pony Cafe ก่อนเข้าพักที่โรงแรมนะคะ อยากจะบอกว่าร้านตกแต่งน่ารักมากค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ขึ้นมาบนร้านชั้นสองนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากจริงๆร้านนี้ สวยมากเลยค่ะ เมนูที่เราสั่งไปนะคะ มีสเต็กไก่กับสปาเกตตี้ซอสเนื้อค่ะ ถึงแล้วนะคะ ครั้งนี้พักที่โรงแรมอวานี่หัวหินค่ะ กำลังเดินไปเช็คอินนะคะ อันนี้คือห้องที่เราพักนะคะ เป็นห้องดีลักซ์ค่ะ ห้องนี้อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้สระว่ายน้ำมาก สามารถที่จะแบบว่าเดินออกไปนิดเดียวแล้วก็ลงสระได้เลยค่ะ ถือว่าสะดวกมากเลย อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำขนาดกำลังดีค่ะ ไม่เล็กเกิน แล้วก็มี rain shower อยู่ข้างบนค่ะ อันนี้นะคะเดินมาจากทางด้านหลังห้องพักเรานะคะ ก็จะมีเปลให้นั่งเล่นถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เดินลงมา ก็จะมีที่ให้นอนเล่นอย่างนี้นะคะ นั่งมองวิวสระว่ายน้ำค่ะ สระเวลานี้คือน่าว่ายมาก เพราะว่าอากาศคือร้อนมากนะคะตอนนี้ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนนะคะ ไปดูทะเลกันค่ะ โรงแรมนี้อยู่ติดทะเลเลยนะคะ ทางเดินก็คือแบบว่ามีดอกไม้สวยมาก
ค่ะ เย็นวันนี้นะคะ เราทานที่ร้านอาหารครัวคุณแมวค่ะ ใครมาหัวหินอย่าพลาดร้านนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องอาหารเช้านะคะ คือเมื่อกี้สอบถามพนักงานก็ <laughs> ได้ข่าวมาว่า คือถ้าเป็นช่วง long weekend นะคะ ทางโรงแรมจะแบบจัดห้องอาหารตกแต่งเป็นธีมต่างๆนะคะ ให้แบบมาทานอาหารเช้าได้ อันนี้คือเรามาถ่ายตอนกลางคืนนะคะ ก็จะแบบไม่ค่อยมีคน ฝั่งนี้แบบว่าเป็นธีมโจรสลัดกับสมบัติ แล้วอันนี้ก็จะแบบแนว Wonderland นิดนึง สวยมาก ฝั่งโน้นข้างในอ่ะเขาปิดไฟเลยแบบถ่ายไม่ได้ ก็คือจะเป็นธีมเอลซ่านะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าแทน อันนี้นะคะเป็นด้านหน้าของโซนที่เป็นธีม Frozen นะคะ แต่ว่าข้างในถ่ายไม่ได้นะคะ ปิดไฟมืดเกิน ก็คือจะมีสามธีมนะคะ อาหารเช้า แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยากจะแบบมาทานธีมแนวนี้ก็คือไปทานที่ห้องอาหารหลักได้นะคะ
ถึงเวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ สำหรับอาหารเช้าวันนี้นะคะ เราเลือกทานที่ห้องอาหารเอลซ่าค่ะ แสงก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงเที่ยงเที่ยงแล้วนะคะ ก็คือนั่งเบื่ออยู่ห้อง ฉะนั้นเราต้องไปหากิจกรรมทำค่ะ เราจะไปเที่ยวที่คาเฟ่ Memory House หัวหินนะคะ ไปกันเลย ถึงแล้วนะคะ Memory House หัวหิน คือคนเยอะมากวันนี้
ขอแนะนำนะคะสำหรับใครที่มาช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองนะคะ ต้องทาครีมกันแดดมานะคะ แล้วก็พกร่มกันด้วยนะคะ เพราะว่าแดดแรงมากจริงๆค่ะสำหรับอาหารเย็นวันนี้นะคะ เรามาทานหมูกระทะที่ร้านหมูโปรดค่ะใครที่เป็นสายหมูกระทะห้ามพลาดร้านนี้นะคะ เพราะว่าเนื้อหมูนุ่มมาก โดยเฉพาะหมูสามชั้นค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ ค่ะสำหรับอาหารเช้าวันนี้นะคะเราทานที่ห้องอาหารหลักนะคะเดี๋ยวจะพาไปเดินดูกันนะคะว่าอาหารมีอะไรบ้างค่ะ เช็คเอาท์แล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่พันสุขฟาร์มนะคะ แวะเที่ยวที่นี่ก่อนกลับกรุงเทพค่ะ
ค่ะที่นี่นะคะเป็นทั้งร้านอาหารมีคาเฟ่แล้วก็เป็นศูนย์รวมของฝากต่างๆนะคะแล้วก็มีฟาร์มให้เที่ยวเล่นถ่ายรูปมากมายเลยค่ะเหมาะมากสำหรับเป็นจุดแวะพักนะคะสำหรับใครที่จะแวะซื้อของฝากทานอาหารหรือว่าเที่ยวชมฟาร์มก่อนกลับกรุงเทพค่ะ